เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมnutngaนะครับเรานี้เราอยู่กันในเกม Sakura Stand เป็นเกมที่ FC ผมในไลฟ์แนะนำมาว่าพี่ลองมาทำ map นี้ดูไหมลองมาเล่น map นี้ดูไหมครับพี่เห็นว่าช่วงนี้หมดคอนเทนต์ผมก็เลยลองมา แล้วทีนี้สิ่งที่ผมพบเจอมาก็คือนะ map นี้มีกาชาเว้ยทุกคน มีกาชานี่เลยมันจะเป็นหน้ากาชาแบบนี้นะมีทั้งหมด3ตู้3ตัวละครหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเล่นครั้งแรกนะแล้วน้องเขาบอกว่าใน3ตู้เนี้ย ไอตัว Shadow เนี่ยนะเทพเบียวของเราคือตัวที่ rare แล้วก็ราคาดีที่สุด นะครับ นะแต่โอกาสออกมาเนี่ยอยู่ที่ 0.5% ครับผมคือมันออกยากเวอร์ๆเลยนี่เขาเขียนบอกไว้เลย นะครับ 0.5% นะโอ้โหเวอร์มากนะครับแล้วถ้าได้มาคือจะหล่อเท่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเกิดคอนเทนต์คลิปนี้เกิดขึ้นครับผม ผมจะมาทำการรี ID นะครับเพื่อหาตัว Shadow เทพเบียวของเรานะเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะใช้ทั้งหมดกี่ ID ในการรีหานะครับปัจจุบันในไลฟ์เนี่ยผมลองไปขำๆ3 ID นะแต่ว่าไม่นับแล้วกันนะเราจะมาเริ่มนับกันแค่ ID แรกเลยโอเคไหม โอเคถ้าพร้อมแล้ว กด Like กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเราไปดูกันเลยไป let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีระบบกด game pass map ต่างๆเช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก โอเคฮะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากๆเลยทุกคน คือหลังจากผมลงไลฟ์ใช่ไหม ผมได้ทำการสุ่มในไลฟ์แบบไป 3 ID ID ละ 10 โล ทีเนี้ย ผมก็ลงมาแล้วคิดว่า เอ้ย ผมน่าจะได้คอนเทนต์ว่ะ เพราะว่าน้องสโนเนี่ยบอกว่าโอกาสออกมาเนี่ยอยู่แค่ 0.5% เองนะ ผมก็เลยเกิดความคิดว่า ถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์สุ่มกี่ ID ถึงจะได้ Shadow มันจะเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมา แต่ปรากฏว่า ID เดียวออก <laughs> ไอ้เหี้ยดวงแบบดวงจัดๆอะใช่ไหมสโนนี่พี่ถือว่าสดวงทุยโอ้ยโอ้ยผมโทษทีโทษทีแบบมันตื่นเต้นไง แบบนี้เรียกดวงดีไหมสโน
อ่า ดวงดี
ดีเลยใช่ไหม
อย่างผมก็ออก ใช่อย่างผมออกช่วงไอดีสักไอดีสามอะออก แต่สุ่มเป็นสุคุนะนะจากซิดอะใช้600แต่ซูนะมันใช้900เลยอะ
อ๋อ
จะแพงไปหน่อย
ก็คือสโนออกประมาณ ID ที่3 ถ้าเกิดเปรียบจริงๆก็ผมก็ประมาณ ID ที่4 แต่จริงๆไม่นับ เพราะว่าผมหลังลงไลฟ์ไปแล้วมันก็ ใช้ระยะเวลาห่างกันสักพักหนึ่งเลย แล้วก็มาเริ่มทำคอนเทนต์นะ นี่ครับ นี่คือหลักฐานครับ nutnga 1ครับผม แน่นอนไม่ใช่การเฟกสาบานได้เลย ID เดียวออก <laughs> อุ้ยตอนนี้ดีใจอะดีใจมากนะ เรียกได้ว่า
นะ
FC น่าจะตาลุกกันเป็นไฟเลยที่สุ่มได้
ก็ดูชื่ออะ nutnga หนึ่ง
คนมันมีดวงอะนะไอ้น้อง อ่ะ โอเค ขอดู skill หน่อยแล้วกันนะ ไอ้ 0.5 เปอร์มันจะหล่อเท่สักแค่ไหนกันเชียววะ อ่ะ โอเค มันมีปุ่มอะไรบ้างสโน
ก็
อ่ะ ไล่ทีละ skill เลย เอาจากน้อยไปถึงอลังการสุดแล้วกัน อ่ะ
ก็ตามหลัก basic ก็มี E R T อะไรพวกเนี้ย
มี E มี R มี T มี
อ่า
Q ไหม
Q มี
มีเหรอ อันไหนเขาลองเริ่มจากตัว Q แล้วไล่ทีละปุ่มเลย
ใช่
Q เย้มันคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ <coughs> มันตีแล้วมันแบบแรงอ่ะแรงขึ้นอ่ะ
อ๋อ buff damage ใช่ไหม
ใช่
โอเค ตัว E เลยนะ
แข็ง
เป็นแทงรัวๆ
โหโคตรเถื่อน
เชียโคตรเดือด โคตรเดือด โอ้สโนเลือดลดเยอะมาก มันแรงมากเลยเนี่ย
<laughs> จะตายเลย
อันนี้ตีธรรมดา โอเค ขอดูตัว R หน่อย
หยุดเวลา
เชี ยโคตรเท่อะ
ตี
ไหนตัว T ตัว T อุ้ย
เฮ้ย
อลังการสัตว์อะ อะไรวะน่ะ
ลองวายลองวาย
ลองวายเหรอมีวายด้วยเหรอ
เอ้ย จะตายแล้วเหี้ย
โอ้ skill โคตรเยอะอะ มีอะไรอีกปะ
แล้วก็มีจี
ตัว G
นี่
เฮ้ย นี่มัน
โอ้โห
โอ้โห
แต่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อูขนาดนี้เลยเหรอ อูภาพแบบมองไม่รู้เรื่องเลยอ่ะคือมันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไอ้นะ
โอ้โหสั่นสั่นสั่น เชี่ย กระจุย ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย หมดแล้วป่ะ ฮะมีตัวเฮดด้วยเหรอ
เอาเฮด เอาเฮดได้ เออโห
โอ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
้ยมัน เท่เกินอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวละ
เอาละผมต้องเล่นแล้วหรือเปล่า
นิวสุคุนะผมตกเลยเหี้ย
ใช่เหรอตกเลยเหรอ ไอ้เหี้ยอย่างเอาอ่ะ หมดแล้วว่านี่คือหมดแล้วใช่ไหมแต่เฮดแล้วก็ Y
ใช่
จบแล้วโอเคมีโพสต์ด้วยตัว P
แล้วก็มีท่า
ตัวถ้าโพสต์ปะ
แอค <laughs>
ไหนดูสิ เย
เอ้ย
้ติดลิขสิทธิ์ช่วยสัตว์
วอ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 ตัด
ไปแล้วไปแล้วทุกคนมาแค่นี้เลยตัดจบแค่นี้แหละไปแล้วไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย